ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ครับวันนี้ผมก็ได้รับปากกับลุงว่าจะไปติดตาม ลูกสาวให้ลุงนะครับก็ ที่ถูกโจรป่าฉุดไปนะครับก็ยังไม่รู้ ชะตากรรมเลยนะครับว่าโจรป่าลักพาตัวไปไว้ที่ไหนนะครับ ก็ลุงเขาก็เป็นห่วงลูกสาว เขามากเลยนะครับก็ให้ผมช่วยออกติดตามให้เขา ให้แกหน่อยนะครับ ผมก็ จะไปติดตามหาลูกสาว ให้คุณลุงเขานะครับผมเองผมก็ยังไม่รู้ว่าโจรเขาพาตัวไปไว้ตรงไหนนะครับ ก็แค่ผมไปดูลาดราวก่อนนะครับถ้าผมรู้ที่อยู่ให้มันชัดเจน หรือ มันเอาตัวหญิงสาวไปไว้ตรงไหนนะครับผมก็จะกลับมา วางแผน กันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือ ลูกสาวลุงนะครับ พี่ๆคนไหนที่ชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับตอนนี้ผมก็พยายาม มองหา ดูอยู่นะครับว่า ไอ้โจรป่าคนนั้นนะมันเอาหญิง ลูกสาวลุงคนนั้นไปไว้ทางที่ไหนนะครับ อันนี้ผมก็เดินมาดูก่อนนะครับ เผื่อเจอ ที่อยู่ของมัน ตอนนี้เวลาแล้งก็แล้งจริงๆนะครับ แล้งชื่อว่าไม่มีฝนให้เลย ครับก็เป็นห่วงหญิง คนนั้นอยู่เหมือนกันนะก็ไม่รู้ป่านนี้เป็นอะไรบ้างหรือเปล่า คุณลุงก็เฝ้าดูลูกตั้งแต่เมื่อคืนป่านนี้ก็ไม่ยอมหลับยอมนอนเลยนะ ผมเองก็เลย อาสาออกมา ตามหาลูกสาวลุงนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ตอนนี้โจรคนนั้นเอาไปไว้ตรงไหน เพียงแต่มันบอกว่าให้หาเงินมาให้มัน ที่ผมเดินมา ก็ ไกลเหมือนกันเลยนะผม เจอเป็นเสื้อผ้าอะไรมั้งเป็นเสื้อของเด็ก เป็นกางเกงเด็กนะไม่รู้ใคร เอามาทำอะไรที่นี่หรือเปล่า นี่นะครับ มี พวกโจรพวกแก๊งจับเด็กเอาเด็กมาไว้ตรงนี้หรือเปล่านะเห็นเป็นกางเกง อยู่ตรงนี้ ว่าเดิน เดินไปก่อนเรื่อยๆนะเผื่อจะเจอ ที่อยู่ของโจรป่าคนนั้นนะครับ วานนี้ที่มันจับลูกสาวลุงไปมันบอกว่ามันแอบหลงรักมานานแล้วนะมันเฝ้าดู จ้องลูกสาวลุงคนนี้มานานแล้ว เพื่อที่จะเอาไป เป็น เมียมันนะ แต่เมื่อวานนี้มันบอกว่า มันไม่ต้องการนะมันขอเป็นเงิน บอกว่า นี่อากาศก็เริ่มร้อนนะก็เป็นห่วงเหมือนกัน ไม่รู้ว่าได้กินอะไรหรือเปล่า ไอ้โจรที่มันจับไปมันเอาอะไรให้หญิงสาวคนนั้นกินอะไรหรือเปล่านะ เห็ดขึ้นอยู่ตามขอนไม้เห็ด อะไรไม่รู้ ได้ยินลักษณะเหมือนคนเดินอยู่ข้างหน้านี่นะครับ ผมได้ยินไหม เหมือนมีคนเดินอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะแอบย่องเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนะ เหมือน ผมได้ยินเสียงมาจากทางต้นไม้ใหญ่นั่นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใครนะเดี๋ยวผมจะแอบ ย่องเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนะ ยังยังไม่เจออะไรเลยนะ พี่ๆครับตอนนี้ผมก็ เดินเลาะลำห้วยมาก็ไกลแล้วนะก็ยังไม่เจอเลยว่า ไอ้หญิง คนนั้นนะไปอยู่ทางไหนนะลูกสาวลุงนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าลูกสาวลุงคนนั้นนะถูกโจรเอาไปทางไหนนะ พี่ผมสังเกตได้ยินเสียงอะไรนะ ถึงคนต้นไม้ใหญ่แล้วนะ พี่เห็นไหม เหมือน เฮ้ย เหมือนพวกหมอผีนะ หมอผีมันเล่นเล่นอะไรวะ เฮ้ยหมอผีมันเล่นของเหรอไง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อย ลักษณะ ลักษณะเหมือนมันปลุกเสกอะไรสักอย่างนะ พี่มันกำลังทำพิธีอะไรอยู่ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยใครวะ เฮ้ยพี่มันมีหญิงสาวอยู่ด้วยนะมันกำลังทำพิธี มันกำลังไล่มนต์เสน่ห์เลย เหมือนกับเราว่ามันทำ มันทำพิธีปลุกเสกอะไรของมันวะเนี่ย รู้สึกว่าหญิงสาว นอนเนี่ยนิ่งตัวนู้นนะเหมือนมันทำเสน่ห์ มันไล่มนต์ทำมันทำเสน่ห์อะไรวะ ว่ามันจะเอาวิญญาณของหญิงสาว ไปทำอะไรหรือเปล่าวะ ลองดูให้ชัดกันนะว่าเป็นหญิงสาวคนที่ ถูกโจรป่าเอามาหรือเปล่านะ
เฮ้ย เป็นใคร
แล้วมึงทำอะไรหญิงสาววะ
อย่ามา ใช้เรื่องของมึงมาทำไม
มึงทำอะไรนะนะ มึงกำลังทำอะไรกับหญิงสาววะ
อย่ามายุ่ง เรื่องของกู มาทำอะไร
พี่
ไปเลย
มันกำลังทำพิธีปลุกเสก ดวงวิญญาณของหญิงสาวหรือว่า มันกำลังทำ มันทำเสน่ห์หรือมันทำอะไรวะ มันใช่หญิงสาวคนคนเดียวกับที่โจรป่าเอามาหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมเห็นนะหญิงสังผมสังเกตดูเห็น ผู้หญิงใส่ชุดขาวนะไม่ใช่หญิงสาวที่คนมาเมื่อวานนะ บาง นี่ผมว่าไม่ได้เครื่องนะผมว่า เดี๋ยวผมจะเข้าไป ขัดขวางการทำพิธีของมันนะ เฮ้ยไอ้หมอผี
เฮ้ย
มึงทำอะไรหญิงสาววะ
มึงอย่ามายุ่ง ไปเรื่องของมึง
แล้วมึงทำอะไรของมึงกันนะ มึงมึงเอาร่างให้มา
ไม่ใช่เรื่องของมึง
มึงเอาร่างหญิงสาวที่ไหนมาวะ
กูทำเอง เข้ามาไม่ได้
มึงทำเองได้ยังไงมันเป็นย่าร่างไอ้หญิงสาวคนเมื่อวานหรือเปล่า
มึงก็เป็นใคร
นี่ตอนนี้ผมสังเกตดูนะมัน มันไม่ใช่หญิงสาวลูกสาวลุงคนเมื่อวานนะครับ เฮ้ยมึงหยุดการกระทำของมึงสักที มึงจะทำอะไรของมึง
ของเรื่องของกู อย่ามายุ่ง
เดี๋ยวผมจะเข้าไปทำลายพิธีของมันนะ
กลับตอนนี้เลย
เพราะว่า ไอ้ร่างที่นอนแน่นิ่งอยู่นะผมไม่รู้ว่าเป็นหญิงสาวจากที่ไหนอีกแล้วนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า ทำอะไรกูไม่ได้หรอก ฮ่าฮ่า ทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูมีวิชา
มึงมีวิชากูก็ไม่กลัวมึง
แน่มาเมื่อกี้กูทำอะไรมึง
กูจะเข้าไปทำลายพิธีมึง
เอามาเด้มึงสู้กูไม่ไหวหรอก
พี่ครับยังไงผมก็ต้องเข้าไปทำลายพิธีมันนะขัดขวางเพื่อไม่ให้พิธีมันสำเร็จนะ แต่ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้พิธีกรรมที่มันทำอยู่ตอนเนี้ยมันคืออะไรกันแน่ มันทำมนต์เสน่ห์หรือ มันจะ ถ่ายทอดวิชาอะไรของมันสักอย่างนะผมไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าเพื่อที่จะสะกดวิญญาณ ของหญิงคนนี้หรือเปล่านะครับ
อย่ามาไกล เฮ้ย อย่าเข้ามาเนาะ
มึงหยุดมึงหยุดนะมึง
วิธีกูกำลังสำเร็จอยู่แล้ว
ไอ้หมอผีมึงเลิกทำพิธีกรรมชั่วๆของมึงเลยนะมึงหยุดเลยการกระทำมึงหยุดเลย
เข้ามาช่วยไม่ได้หรอก
ยังไงกูก็ไม่ยอมให้มึงทำพิธีแบบนี้ มึงหยุดเลย
นี่เป็นของกูแล้วมึงมายุ่งไม่ได้ ฮ่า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 
ไอ้พิธีกรรมอะไรของมึงไว้เลยกูไม่สนใจแล้ว ไอ้หมอผี
เฮ้ย เข้ามาทำไม
หายไปตรงไหนแล้ววะ
เจอกันที่หลังฮ่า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 
เฮ้ย มันหายไปทางไหนแล้ววะ
ไปเลย ทีหลังพวกมึงอยากเข้ามาอีกฮ่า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 
ได้ยินแต่เสียงมันดังมาจากทางไหนวะ
ฮ่า
แน่จริงมึงก็โผล่ออกมาดิวะ ไอ้หมอผี
ฮ่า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  ทีหลังพวกมึงจะเจอกู มาดิ ตอนนี้เรามี
พิธีอะไรของมึงเนี่ย
วิธีอยู่ ฮ่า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 
มึงมาทำพิธีอะไรของมันวะ มันไม่ใช่หญิงสาวที่ผม ถูกไอ้โจรป่าพามาเมื่อวานนะไม่ใช่ลูกสาวลุงนะครับ ไอ้นี่มันเป็น หญิงมาจากที่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้นางยังไม่ฟื้นเลย รู้สึกว่าเหมือนเหมือนถูกไอ้หมอผีเนี่ยมันสะกดอะไรไว้สักอย่างนะผมยังไม่รู้เลยนะเนี่ย ทำไงเดี๋ยวต้องปลุกนางให้ตื่นกันนะไม่รู้ว่านางจะตื่นหรือเปล่านะครับ ทำไฟบ้าเลยผมว่าเนี่ย นางนาง นาง ไม่ตื่นเลยนะครับพี่พี่ไม่รู้ว่า ไอ้หมอผีมัน ทำอะไรไว้บ้าง แต่ตอนนี้มันยังไม่นางไม่ตื่นเลยนะครับ นาง นาง ตอนนิ่งเลยครับ ไอ้หมอผีมันต้องสะกดดวงวิญญาณเอาไว้แน่ๆเลย ว่าไอ้หมอผี มันลวนลามหรือเปล่าวะทำอะไรวะ นาง นาง ตื่นตื่น เอาคุณตัวตื่นแล้วนะ พี่นางก็ตื่นแล้วนะ เป็นไรหรือเปล่า เฮ้ยเป็นไร เป็นไร ไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องตกใจไอ้หมอผีมันหนีไปแล้ว มันทำอะไรเหรอ มันทำอะไรมันทำมันทำร้ายอะไรอะไรมันลวนลามเธอหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
โอ้มันจะลวนลามเธอเหรอ ไอหมอผีอัปรีดิ จังไร แล้วหนูมาทางไหนอะมาทางหมู่บ้านนู้นไหม
หมู่บ้านค่ะ
โอ้ไอหมอผีจังไรมาทำจับหญิงสาวมาทำเสน่ห์นะ แล้วก็ลวนลามใช่ไหมเขาลวนลามหนูด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้งั้นหนูลุกขึ้นไปใส่เก็บของเสื้อผ้าให้ดีเก็บเลย ก่อนที่จะอยู่ตรงนี้ไม่ได้ก็เก็บเลยลุกขึ้นเลย นะของนี้ของนี้ ของนี้ของเครื่องนี้นี้ แล้วก็ ของนี้ เก็บเลยเก็บเลย ไปให้ดี เอารีบเราจะรีบกลับไปตรงนี้เลยไปเลยออกไปเลย ไปไปเรารีบออกไปเลย ครับครับ ผมจะพาหญิงสาวคนนี้ออกก่อนนะครับ ก่อนที่ไอ้หมอผีมันจะกลับย้อนกลับมานะ มัน ไปฉุดมาหรือว่าโจรป่าไปฉุดมาให้หมอผีมาทำพิธีอะไรสักอย่างนะครับ นี่นะ เดี๋ยวค่อยไปถึงที่ปลอดภัยนะเดี๋ยวผมจะได้สอบถามนางอีกทีนะครับ ไปเลยเราออกไปก่อนเลย ไปไปอย่าเรายังได้ยินเสียงมันหัวเราะอยู่เลยแล้วทำไม ถึงถูก เอ็ม โอ พี จับมาที่นี่อ่ะ
สบลาพือเรพอเนีย
อ๋อ ถูกโจรป่าจับมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จับมาให้หมอผีเนี่ยนะไอหมอผีชั่วเนี่ยนะ ครับก็สรุปก็คือว่านางนี่ถูกโจรป่านะมันจับ โจรป่าจับไอ้นางเนี่ยมาหญิงสาวคนนี้นะมาให้หมอผีทำพิธีกรรมแล้วก็ลวนลามหญิงสาวด้วยนะผมเห็นอยู่ แต่ไอ้หมอผีคนนี้มันมีวิชาอาคมนะ ซึ่งมัน ผมเข้าไปเนี่ยมันมัน มัน มันหายตัวไปเลย ได้ยินมันหัวเราะอยู่ขึ้นไปทางบนนู่นนะมันอยู่บนยอดทรายนู่นนะ แล้วบ้านหนูอยู่ทางไหน
อยู่หมู่บ้านค่ะ
อยู่ด้านล่างนู่นใช่ไหม
อยู่ใช่ค่ะ
งั้นเราหนูกลับกับ อะไรนะเดี๋ยวจะพากลับ
ค่ะ
งั้นเรากลับกันเลยไป เดินทางกลับกันเลยนะ
ค่ะ
ไป ครับก็ สรุปแล้วคือที่หญิงสาวคนนี้นะ ถูกโจรป่า มันจับมา เอามาให้หมอผีทำพิธีนะ ครับให้หมอผีทำพิธีผมก็ มา เจอพอดีนะครับ ก็เลยเข้าไปช่วยนางออกมา ก็ผมจะออกจากป่าแล้วนะครับ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่พี่ พี่คนไหนที่ชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ